เราต้อง safety ก่อนครับ safety ตัวเอง ใส่แว่นตา ใส่แว่นตาใส่หมวกนะครับ safety ตัวเอง
ก็เยอะเหลือเกิน ตัดไปตัดมาฝนตกแล้วครับโอ้ย ฝนตกซะแล้วครับ ต้องหยุดการตัดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตัดใหม่ครับ ตกแรงมากครับฝน ตัดหญ้าได้แป๊บเดียวเอง ซักผ้าก็ไม่ได้ตากฝนตกเลย ตกก็จะตัด เพราะว่า ไม่ได้ตัดนานแล้ว ใส่หมวกก่อน เป็นตาพร้อม ไปครับไปพี่น้อง
ขณะที่ผมตัดหญ้าอยู่นะครับ เกิดอาการลื่นไถลนะครับ ใบมีดไปโดนใส่ต้น ต้นไม้ข้างสนามหญ้านะครับ ขณะตัดหญ้านะครับถนนไอสนามฝนตกนะครับ ระวังด้วยนะครับ ใบมีดไปโดนใส่ต้นไม้ ใบมีดเกิดฉีกขาดนะครับ ดีไม่เป็นอันตรายไม่โดนผมนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็ระวังด้วยครับ ตัดหญ้าสนามหญ้าควรใช้สายเอ็นนะครับ จะดีที่สุดนะครับ สายเอ็นตัดสนามหญ้านะครับ หินก็ไม่กระเด็นนะครับ โดนต้นไม้ก็สายเอ็นก็ขาดไม่เป็นไรนะครับ เป็นวิจารณญาณนะครับ ให้ผู้ชมได้ชม ลักษณะใบมีดฉีกมันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ไม่แรงนะครับ ใบมีดฉีก เห็นไปด้วยครับ
ประสบการณ์อันตรายนะครับ ตัดหญ้า ใกล้ต้นไม้ ให้ระวังนะครับ ใบมีดโดนต้นไม้ต้องหยุดนะครับ ต้องเปลี่ยนใบมีดขาด ใบมีดฉีก อันตรายครับพี่น้อง